ฮัลโหล ถึงนานแล้วค่ะ แต่ว่าขี้เกียจลงจากรถค่ะ ก็เลยยังอยู่ ถึงบ้านกันหรือยัง วันนี้ใครไม่ได้มาหากันพรุ่งนี้ให้โอกาสแก้ตัว มาหากันด้วย มาดูไลฟ์แมว แมวตัวไหน เซฮายครับคนเก่ง Hello พรุ่งนี้มาใช่ไหม ดีครับพี่สิตาสวัสดีค่ะวันนี้ไหนเปล่า วันนี้คนเยอะมากก็เลยเจ็บคอนิดนึง กรุงเทพคนเยอะมากไม่มีช่วงไหนให้แบบไม่มีช่วงไหนที่เลนว่างเลย วันนี้สวยมากทักทายจากเชียงใหม่พรุ่งนี้เจอกันได้เลยเจอกัน คิดถึงมาก คิดถึงเหรอเพิ่งเจอกันเอง <laughs> ถึงแล้วอยู่ชินเขตใกล้ๆ ไปดูบูธตัวเองเป็นไงบ้าง สิตาชอบบูธมาก สุดยอดทุกคน สิตาอยากเห็นโฉมหน้าใครที่จะได้ไปโอซาก้า วันนี้เจนรุ่นครูพาเข้าไปเลยหมดเลย พรุ่งนี้มาแก้ตัว เรียกสิตากินข้าวยังยังไม่ได้กินเลยค่ะ ชุดน่ารักมาก น่ารักใช่ไหม ตอนแรกอ่ะสิตาเตรียมใส่ไปเข้าบูธ <laughs> สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ ยืน cardio สนุก คิดถึงสิตาทุกวัน จริงเปล่าไม่ได้ไม่ดื้อแล้ว ไม่จริง ไม่จริง ดื้อ ตอนแรกเตรียมชุดนี้จะใส่เข้าบูธแต่ว่าสิตาแบบเปลี่ยนไม่ทันค่ะสิตาแบบคนเยอะ แล้วก็ต้องรีบไปอะไรเงี้ย ก็เลยไปทั้งชุดจับมือเลย นั่นแหละค่ะแถวยาวสุดๆ ยืนไหวเปล่าแถวยาวแล้วจะยังมาหากันหรือเปล่า อยากไปโอซาก้า ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ อยากได้หุ่นสุดสองที่อยู่หน้าบูธ พรุ่งนี้เรียนเชิญที่บูธนะคะ ไปอุดหนุนกันได้ แถวยาวมาก จริง มันจะมีคนที่แถวยาวแล้วก็จะขี้เกียจต่อไม่มาหากัน <laughs> เยอะแบบหลายคนนะ แบบชอบแบบเวลาแบบว่านานๆทีจะเจอกันจะมาแบบสิตาก็ถามว่า ก็จะชอบบอกว่าเอ้ยคิดถึงสิตาสิตาก็แบบว่า นี่ไงสิตาก็อยู่ทำไมไม่มาหากัน แล้วเขาก็จะชอบแบบก็สิตาคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยที่จะแบบ เฮ้ยคิดถึงกันจริงเนี่ย Hi Hi สวัสดีค่ะโอซาก้าแค่ปากซอยแต่ค่าโรงแรมปีนี้แพงกว่าเมืองอื่น มีเอ็กโป25สิตาก็ชอบสิตาก็อยากไปดูแบบเอ็กโป25เหมือนกันแบบว่า เห็นโปรโมททั่วทั่วเมืองเลยเมื่อปลายปีที่แล้ว ไม่สบายฝากวันช็อตหายไวๆนะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะไม่ได้ไป อยากให้มานะ ตั้งแต่ไทยเพื่อเจอสิตา นี่ต้องแบบนี้ ไม่คุยกับสิตา2 ปีเพราะคนเยอะจริงๆเปล่า ตอนไปเยี่ยมชุดเดือนจะชุดจะมือคือสวยมากขอบคุณค่ะโอซาก้ามีอะไรอร่อย อร่อยเกือบทุกอย่าง สมกับเป็นเมืองแห่งของกิน มีคนแบบเออก็อยากเจอนะ มาเจอสิ ดูหนัง Flash Girl ยัง Flash Girl Flash Girl หรือ Flat Girl เรื่องไหนนะ <laughs> พรุ่งนี้บัตรหมดแล้ว ขอเฝ้าบูธ ไปไถเงินคนมีบัตร เอ้ย ไปไถบัตรคนมีเงิน เอ้ย ไปไถบัตรคนมีบัตร ไปเซนพานี้มีไปโอซาก้าเหมือนกัน จริงเปล่า ทำไมสิตาไม่รู้ ทำไมไม่ได้มาบอกกัน หรือว่าเพิ่งรู้ พรุ่งนี้มาเล่าด้วยนะ พรุ่งนี้ไปแก้ตัวนะคะคนสวย โอเคค่ะคนสวย พรุ่งนี้ไม่เฝ้าบูธละขอเฝ้าเลน จริงเปล่า คือรถแบบผ่านไปผ่านมาแถวนี้เยอะมากเพราะใจยังแบบอยู่ในลานจอดรถ ทำไมไม่อยากลงจากรถ ไม่รู้สิตาขี้เกียจมากจะแบบ แอะอย่างนี้แบบตลอดเลย เวลาแบบไม่ได้รีบอะไรอะไรเงี้ย สิมีคนชอบสีตาด้วย เหมือนว่าน้องไมลี่จะชอบตาแล้วจะตกใจมากเพราะทุกคนเด็กมาก น้องปลายฟ้าอายุ13เองค่ะทุกคน ห่างสิตาเกือบ10 ปีอะ เกือบ10 ปีจริงๆพรุ่งนี้จะไปเล่าแล้วจะเป็นเด็กดีด้วย โอเค ผมฟาบูตัวเองซื้อข้าวมาให้ด้วย รับทราบ เคลมรถยังยังไม่ได้ไปเคลมเลย ถ้าไปโอซาก้าอยากได้อะไร ตอนสิตาไปโอซาก้าสิตาไปอควาเรียมมา สิตาอยากได้ แมวน้ำ สิตาอยากได้มันคือแมวน้ำใช่ไหม หรือว่ามันคือตัวอะไร ตัวอุ่งแล้วสิตาเรียกตัวอุ่ง เดี๋ยวไปพูดให้พี่มิงได้ยินเรื่องอายุ พี่มิงก็ยังเด็กอยู่มาก ก็รุ่นเดียวกับสิตาป้า พี่น้องคนแรกที่ติด CGM ด้วยโอ้เพิ่งรู้เนี่ยสรุปหลับคารถไม่ได้นะคะสิตาพรุ่งนี้สิตาไม่น่าจะมีวิญญาณที่ลอยไปงานจับมือค่ะกายไม่น่าจะไปถ้าสิตานอนในรถตอนนี้ สมมติถ้าได้หุ่นสุสอนนะวุจะส่งของให้เลย นี่แหละความลับของผมผมเคยต่อตัวนั้นแล้ว <laughs> เรื่องไหนมาสักคำที่เธออยู่ดี ถูก แต่วันนี้มีความสุขที่ได้เจอสิตาแล้ว <laughs> ขอบคุณนะสิตาก็มีความสุขที่ได้เจอเหมือนกัน เดี๋ยวสิตามาแป๊บเดียวค่ะ เพราะเดี๋ยวต้องรีบขึ้นไปหาอ้วนเพราะว่าอ้วนป๊อกโกแลตบนเตียงคือมันมีเหตุผลสิตาน่าจะเล่าไปให้หลายคนฟังตอนรอบพิเศษแหละ ปกติฟุยชอบอาบน้ำไหมอาบได้ไม่งองแงครับฮัลโหลชาขี้เกียจลงรถ yes ผมเอง คือสิตาเอาห้องน้ำฟูยุไปล้าง แล้วก็เอาไปผึ่งลม กินข้าวก่อนนะ <laughs> กินก่อนค่อยฟังเรื่องนี้นะ คือปกติอ้วนไม่ทำอย่างนั้นหรอกแต่ว่าสิตาเอา ห้องน้ำไปล้างแล้วก็เอาไปผึ่งลมใช่ไหมเพราะสิตากลัวมันชื้นมันเป็นพลาสติกอะไรเงี้ย แล้วสิตาก็ไม่กล้าใส่ทรายเยอะแบบกลัวมันชื้นอะกลัวมันแบบเป็นก้อนแบบกลัวเสียดายทรายนึกออกไหมแบบคือสิตาผึ่งไว้ แล้วกลับเข้าห้องมา เอ้ยแบบเอากลับเข้ามามันก็ยังแบบ แอบกลัวนึกออกไหมแล้วมันก็อาจจะเพราะกลิ่นไม่คุ้นด้วยแล้วสิตาก็ไม่ได้ใส่ทรายเยอะแบบเยอะขนาดนั้น พรุ่งนี้มีดินเต้นพยายามไปหาสิตาให้ทันนะโอเคได้เลย ไม่เชื่อค่ะไม่เชื่อสิตาก็เอากลับมาวางแล้วแต่ว่าเหมือนกลิ่นมันไม่เหมือนเดิมหรอ หรือว่าคือไม่แน่ใจว่าเพราะว่ากลิ่นมันไม่เหมือนเดิมหรือเพราะใส่ทรายน้อยน้องเลยไม่ไปเข้าในห้องแล้วสิตาก็งงตั้งแต่เช้าแล้ว คือสิตาก็ตื่นมา อ๋อตอนแรกอะตื่นเช้าอะมันปลุกสิตาตั้งแต่เช้ามากๆสิตาก็แบบโอ๊ยสิตาก็นึกว่าน้องหิวสิตาก็เลย ดูไลฟ์ก่อนกินข้าวตอนไหนก็ได้ โอเค คือสิตาก็เติมข้าวให้สิตาก็นึกว่าแบบ ฟูยุจะแบบ แค่หิวเฉยๆเพราะว่ามันชอบสะกิดมาให้เติมข้าวสิตาก็ไปเติมข้าวมันก็วิ่งไปกินงำๆก็ร้องอีกร้องไม่หยุดร้องไม่หยุดเลยตลอดเวลา สิตาก็แบบทำไม ยังร้องไม่หยุดสิตาก็เติมให้อีกสิตาก็แบบพอแล้วนะมันจะอ้วนเกินไปแล้วมันจะไม่ตามใจอีกแล้วสิตาก็ปล่อยก็ให้ข้าวอีกอะไร หาห้องน้ำไม่เจออันไม่อยู่ ก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละสิตาก็แบบก็เติมข้าวให้เรื่อยๆมันก็ คือเหมือนแบบอ้าวพี่สีตาเติมให้ก็กินอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่คือฟูยูก็คงจะรู้ตัวเองว่าตัวเองปวดอึอยู่แต่ว่าแบบ เติมข้าวให้ก็ยังจะไปกินอีกอ่ะมันก็จะเยอะกว่าเดิมแม้ฟูยูไอ้อ้วนเอ้ย แล้ว สิตาก็ออกจากห้องใช่ไหมสิตาก็ถามแม่ว่า สิตาก็แอบกังวลนิดนึงเรื่องห้องน้ำอะไรเงี้ยมันก็ยังร้องสิตาก็ไม่รู้ว่ามันร้องเพราะอะไร มันไม่รู้ว่าเพราะมันอึไม่ได้หรือว่าอะไรก็ไม่รู้นึกว่ามันหิวสิตาก็โทรถามแม่ว่า แม่จะมาหาฟูยุกี่โมงเพราะเมื่อคืนแม่ไม่ได้มานอนที่คอนโดใช่ไหม คือมันร้องจนสิตาแบบ คือมันร้องจนสิตาแยกห้องคือแบบ จะแบบคือมันร้องทุกเช้าเลยช่วงนี้มันร้องหิวข้าวแต่จะไม่รู้ไงว่าวันนี้มันร้องเยอะเป็นพิเศษเพราะว่าอะไร ฉันก็ตื่นมาฉันก็พูดเลย ไม่ไหวแล้วนะถ้าเป็นอย่างนี้สิตาก็ไม่ไหวแล้วคือสิตานอนน้อย มากจนแบบปวดหัวเพราะว่าฟูยูร้องอะ ตอนนี้กินข้าวแซ่บมากจริง สิตาก็แบบฟูยุสิตาไม่ไหวแล้ว ถ้าทำแบบนี้อีกอะก็ออกไปนอนข้างนอกสิตาก็เอามันออกไปข้างนอกสิตาก็ปิดประตู คือทุกครั้งที่ทำแบบนี้สิตาจะแบบ นอนไม่หลับยิ่งกว่าเดิมตื่นกว่าเดิมอีกแทนที่จะได้นอนใช่ไหมมาเพราะมันมาเฝ้ามันมองนั่นตาแปะมันก็มี แล้วก็แบบ เอาอะไรกันแน่อะไรเงี้ย ก็เติมข้าวให้เพราะนึกว่าหิว เติมกี่ครั้งก็กินหมดไงเราเติมให้ทีละ1ช้อนโต๊ะอะ เติมกี่ครั้งมันก็กินหมด แล้วแม่บอกว่าแม่กลับมาบ่ายๆกลับมาบ่ายๆทาดามีป๊อกโกแลตอยู่บนเตียงแม่บอกว่าทำไมมันไปป๊อกโกแลตบนเตียงหนูก็นี่ก็บอกว่าเอ้ยหนูล้างห้องน้ำมันอะไรเงี้ย นั่นแหละคือพี่ไม่ได้ใส่อารมณ์แต่พี่ต้องการนอนสิตาแบบไม่งั้นสิตามาจับมือแบบอองๆแล้วจะไม่ได้นอนจะแบบไม่ได้ อย่างเงี้ย นั่นแหละ ประมาณนี้ เดี๋ยวถ่ายขึ้นห้องไปเดี๋ยวถ่าย อภิชาติบุตรมาให้ดูนะคะ แต่ว่า แม่จัดการเรียบร้อยแล้วสิตาแบบ นี่มันสุดยอดจริงๆยายเด็กคนนี้อะไรเงี้ย แต่มันนั่น แล้วก็สิตาก็รู้สึกผิดแล้วก็ขอโทษที่เอาห้องน้ำไปล้างโดยที่น้องแบบไม่รู้แบบก็ เห็นมันแบบ มันก็สมควรแก่เวลาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เดือนนึงแล้วอะไรเงี้ย ก็ไม่ถึงเดือนหรอก ประมาณ2อาทิตย์อะไรก็เอาไปล้างอะไรเงี้ย นั่นแหละ <laughs> เราจะขึ้นไปหาอ้วนแล้วไปโอ้มัน เนี่ยดูสิเป็นแมวมันสบายมากเลยนะ ทำอะไรก็ไม่ผิดแถมแบบคนโอ๋ด้วย นี่ดินไปดูแฟนคลับที่จะทำให้วันจริงไหมขอบคุณนะคะที่ทำให้เป็นวันดีๆอยากให้มีรอบพิเศษทุกวันคุยไม่หมด <laughs> เยอะเกิน ต้อง มาอีกนะคะพรุ่งนี้ ทำให้ทุกรอบเป็นรอบพิเศษ ซื้อห้องน้ำเพิ่ม3อันไม่ไหวแล้วแค่อันเดียวก็กลิ่นปรมาณูสุดๆแล้วค่ะ ไปแล้วทุกคนจิตาจะไปอาบน้ำนอน บ๊ายบาย <laughs> ทุกคนเสียตาฝากบูธด้วยนะพรุ่งนี้ไปหากันเยอะๆแล้วก็ ก่อนไปละกัน คุยกันดีๆนะบ๊ายบายได้แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งออกกันเยอะลืมว่าจะพูดว่า คือก็เขาอะห้ามพูดเขาไม่เชิงพูดเขาแบบเขาบอกไม่อยากให้พูดว่าเป็นครั้งสุดท้ายอะไรอย่างงี้เกี่ยวกับ GE ใช่ไหมแต่ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าสิตาลงเป็นครั้งสุดท้ายต่อให้สิตาจะต่อสัญญาหรือไม่ต่อสัญญา นี่เป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของสิตาแล้ว เขาปิดไฟไล่ บ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกันครับเจอกัน นั่นแหละก็ ฝากครั้งสุดท้ายที่จะไม่มีวันเสียใจให้ทุกคนด้วยนะคะ <laughs> เจอกันวันพรุ่งนี้แล้วก็ มาเอากำลังใจไปเยอะๆ นั่นแหละสิตาแบบ ไม่รู้ก็ก่อนนี้เขาไม่ให้พูดอะว่าครั้งสุดท้ายแต่ว่า หนูขอโทษค่ะแต่ว่า ทุกคนก็น่าจะรู้ดีว่ามันเป็นครั้งที่เท่าไหร่ <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย อุ้ยทำไมกล้องไม่โฟกัส โอเคบ๊ายบายอุ้ย อันนี้เลย ขอดูหน้าหน่อยเงี้ย สวัสดีค่ะไม่เจอทุกคนกันนานเลย มามอบตัวแล้ว มานี่ นี่ตัวดีมันนี่ เนี่ย มันนี่ ออน อ้วง ทักทายพี่โมเน่เร็วสวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับของง่ำพี่เขาของง่ำเร็ว เตรียมเอาพุงจุ่มนะ หนึ่งเอ้ยเอาหน้าจุ่มพุงหนึ่งสองสามอ้าว ขอพุงหน่อยขอพุงหน่อย ไปไหนแล้ว ง่ำเลยด่วนๆมันนี่จะไปไหน จะไปไหน รู้ตัวไหมว่าคน400คนเขามาดูอะไร รู้ตัวไหม น้องผอมลงไหม <laughs> ผอมก็ได้ผอมก็ได้ค่ะกินอีกแล้ว ดีครับเพิ่งมาพัฒนาโมเน่สอนฟูนี้เต้นเร็วมากจริงต้องให้พี่โมเน่สอน ผอมลงไหม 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 ก็ผอมลงนะ ผอมลงไหม อ้าว อืม อืม อ้วน นี่มื้อไหน ไม่รู้ต้องถามแม่ มานี่ นี่เลย มานี่ มอบตัว บอกพี่เขาเลยว่าทำอะไรวันนี้ พูด จะไม่อื้อบนเตียงแล้วครับเร็วจะไม่อื้อบนเตียงแล้วครับ ไปแล้วทุกคน ให้ถ่ายว่าฟูยุทำอะไร กินต่อ พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว ทุกคนอยากเห็นวิธีเรียกฟูยุไหม จะทำให้ดู นะ ใครเนี่ยใครเดินมาเนี่ย อะไรนะ พูดว่าอะไรนะ <laughs> ไหว พูดว่าอะไรนะ <laughs> ไอ้หมูอ้วน <laughs> ให้หนึ่งชิ้น ให้ชิ้นเดียว โอเค กินข้าวแป๊บนะลูกโอเค ไปฟูยุก็กินข้าวแล้ว เร็วฟูยุขอบคุณพี่ๆอินเทอร์เน็ต ว่าค่าข้าวค่าขนมฟูยุคือเงินเดือน สิตาที่ได้มาจากพี่ๆอินเทอร์เน็ตขอบคุณครับเร็วขอบคุณครับ ไอ้ไง กินเยอะๆนะโอเคบอกใครคะ บอกคนนี้กินเยอะๆนะ ใช่ไหม มองพี่ๆอินเทอร์เน็ตหน่อยเร็วไม่ใช่มองแต่ขนม พอแล้วครับพอแล้วไปแล้วทุกคนเดี๋ยวทำไปจริงๆ บ๊ายบาย โอ้ย ไม่ต้องมาอ้อน ไม่ต้องมาอ้อนเลย อืม อืม ในนั้นมันไม่มีอะไรให้กินหรอก บ๊ายบายครับเร็ว บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ เร็วบ๊ายบาย วันขึ้นมาบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ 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 <laughs> เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ